สวัสดีค่ะ ชื่อแอมเรียกสั้นๆว่าแอมแปร์นะคะ เปิดตัวด้วยท่าอะไรก่อนนะคะอ่ะเข้าเรื่องเลยนะคะ เนื่องจากทางเรานั้นนะคะ เป็นคนที่แบบว่า I love การใส่ชุดนอนอยู่บ้านมากเลย แล้วช่วงนี้เราก็อยู่บ้านบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาเปิดถุงชุดนอนกันว่ามันจะตรงปกไหม <laughs> เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ แบบไม่ให้เสียเวลานะคะ เริ่มจากห่อแรกก่อนเลย เดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมก็คือเอาจริงๆอ่ะจำไม่ได้ว่าสั่งมากี่ชุด แต่ก็ไม่ถึงสิบชุดหรอกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแปะรูปแปะอะไรไว้ให้นะคะ เหมือนเป็นการมารีวิวแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นจะได้พ้องบ้างเนาะ อันนี้ร้านนี้มาตัวเดียวชุดเดียว จริงๆอ่ะเราซื้อมาเยอะกว่านี้อีกนะ แต่ว่ามันยังมาไม่ถึงบ้านสักที คืออันนี้ที่วางอยู่ตรงนี้คือมันมาถึงนานแล้วนะคะ นานแล้วแต่ร้านอื่นที่สั่งไปก็คือยังไม่ขึ้นสถานะว่าส่งเลย <sighs> ก่อนที่จะไปเปลี่ยนชุดให้ดูนะคะ จะต้องบอกก่อนเลยว่าเรานั้นเป็นคนที่ชอบใส่ชุดนอนแบบว่าตัวเดียวเป็นเดรสตัวเดียวนะคะขี้เกียจมาหาว่าเสื้ออยู่ไหนกางเกงอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดรสตัวเดียวไปเลยเป็นกระโปรงไปเลยมันง่ายดีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นแขนสั้นมันก็จะยิ่งดีนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีกระดุมแล้วเป็นผ้ายืดมันก็จะดีเวลาเราพลิกตัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางทีแบบกระดุมติดหลุดไงแบบเออถ้าเป็นผ้ายืดทีเดียวจบตัวเดียวชิ้นเดียวจบมันก็จะง่ายดีเปลี่ยนชุดดีกว่าไป เราขอเป็นการแบบว่าสวมทับลงไปเนาะ อันนี้จะเป็นเสื้อเมื่อกี้ ชอบชุดนอนแบบนี้มากเลยอ่ะ มันใส่สบายดี สั้นดี เย็นดี บางดี แล้วก็ย้วยเร็วดีด้วยนะคะ ไปแกะถุงต่อไปดีกว่า อันนี้อันต่อไปของทางเรานะคะ กลัวตัดโดนชุดมากเลยอ่ะ อุ๊ย มันมีถุงแบบถุงย่อยๆข้างในอีกทีด้วยอ่ะ เออ มีของแถมหล่นลงมาด้วยอ่ะ มีอันนี้มาด้วย ร้านนี้ มีแมสแถมมาด้วย เออ ขอบคุณนะคะ ตัวนี้ดูดีงามมากเลยอ่ะ เนื้อผ้านุ่มมาก นุ่มกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะ เปลี่ยนชุด อุ๊ยผ้าเนียนนุ่ม เอ้ยน่ารักเราชอบมารุโกะ ชอบมารุโกะ มีความบางนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื้อผ้าเป็นสีอ่อนเห็นไหม เห็นลายเสื้อข้างในเลย แต่ก็ไม่เป็นไรชุดนอน เราใส่ไว้ดู เปลี่ยนชุด เดิมคือเอาจริงๆจับดูอ่ะมันก็ไม่ได้บางมากหรอก แต่ด้วยความที่มันเป็นสีอ่อนมันก็เลยอะนะนิดนึง ก็คืออย่าไปหนามากเลยแบบนี้ก็คือสบายดีแล้ว ตัวต่อไป ตัวนี้น่ารักมากนะคะ เนื้อผ้าเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าพอสีเข้มปุ๊บ ไม่เห็นอะไรข้างในเลย <laughs> น่ารักจังเลย เป็นอะไร เป็นอะไรก่อน เป็นอะไร ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ โอเค สรุปภาพรวมทั้งหมดเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างตรงปกนะคะ แต่เดี๋ยวไปเช็คกับรูปอีกทีนึงว่าลายสีอะไรต่างๆเนี่ย มันตรงกับที่เราซื้อมาไหมเนาะแต่ว่าดูคุณภาพกับราคาค่าส่งซึ่งกดโค้ดส่งฟรีไปทางเรานั้นก็คือถือว่าโอเคก็ค่อนข้างพอใจเลยทีเดียวเหมือนไม่ได้มาแบบเปิดตรงปกไหมเหมือนแบบมาเหอะของเหอะของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆ แล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆนะจ๊ะจุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ชื่อแอมเรียกสั้นๆว่าแอมแปร์ทุกช่องทางเลย จริงพอกางรวมๆแล้วลายก็ไม่ซ้ำนะ แต่ทางเรานั้นก็คือหวานๆสีชมพูไปอีกนะคะ นี่ เป็นเจ้าหญิงสีชมพู เจ้าหญิงสีเหลือง มารุโกะสีชมพู มารุโกะ มารุโกะสีครีมนะคะ มีแมสแถมมาด้วย เพิ่งเห็นว่ามันมีสองอันเพราะว่ามันหล่นอยู่นะคะ มีตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ที่มันคล้ายกับตัวนี้ และตัวนี้คล้ายกับตัวนี้อะไรยังงงมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นแบบที่แบบชอบมากที่สุดนะคะ แขนมีแบบไม่เยอะนะคะ จริงๆซื้อมาหลายตัวกว่านี้มากเลย แต่ว่าทางร้านเขาไม่ส่ง คือยังไม่ส่งสักทีนะคะ จนน้องๆทั้งหมดนี้ที่สั่งไปพร้อมกันเขามาอยู่บ้านเรานานแล้ว แต่ร้านนั้นก็คือยังมาไม่ถึงสักที ก็เลยมีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ จุ๊บๆ